วันนี้ก็อยู่กับนายชิตันคนเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิม วันนี้เราจะมาเล่นเกมหาของกัน กติกามีอยู่ว่า มีแค่ผู้ซ่อนกับผู้หา ผู้ซ่อนจะต้องมีเพียงคนเดียว ผู้หาจะมีกี่คนก็ได้ แต่ผู้ซ่อนจะบอกว่าของจะมีแต่ของที่จะซ่อนต้องมีสามอย่าง เท่านั้นห้ามน้อยหรือห้ามเกิน และต้องบอกด้วยว่าสามอย่างนั้น มีอะไร บ้าง เสร็จแล้ว พอบอกเสร็จแล้วก็จะให้ผู้หาหลับตา และผู้ซ่อนก็จะเอาของไปซ่อนตรงไหนก็ได้ แล้วก็บอกให้ผู้หาหลับตาพอซ่อนเสร็จ หลังจากนั้นก็ให้ผู้หาไปเดาเอง โอ้แป๊บหนึ่งคันขา ชิตันครับ
ครับ
ของซ่อนมีนาฬิกา แต่จริงๆมันคือเครื่องวัดความดัน
นี่มันเครื่องวัดความดัน
เออ เครื่องวัดความดัน อย่างที่สอง
เปลือกหอย
เปลือกหอย เอ้ย อย่างที่สาม
ยางลบเหรอ
ยางลบ ยางลบก้อนแข็งๆ เดี๋ยวคุณชิตัน อม เออ แป๊บ เดี๋ยวขอสลับมือที่ ถือของก่อน ดูไว้เป็นขวัญตานะครับ โอเค หลับตา ห้ามโกงนะครับ ห้ามโกงนะครับ ผมมองอยู่นะครับ ห้ามโกงนะครับ โอเค ลืมตาได้
โอเคครับ
เดี๋ยวผมจะใบ้ให้นะครับ
ครับ
อยู่แถวๆนี้แหละ เอาคุณไปหาก็เลย
ครับ
หาเลย
อามา หานะครับ
ไม่
ต้องขออภัยนะครับที่ไม่เห็นคุณอาซินนะครับ เพราะว่าเขามีธุระครับ อ่า ระหว่างนี้ผมก็จะหาหาของไปนะครับ อ่า เอ๊ะ เขาไปซ่อนไว้ไหน อืม ไม่มีฮะ มีใครเห็นไหมครับ อืม เอ๊ะอยู่ไหนนะ นี่หรือเปล่า เอาไม่มี อืม เอ๊ะอยู่ไหนนะ อืม ไม่มีเลยครับ อืม คุณอาเซียนเขาซ่อนไว้ไหนกันนะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ โอ้ เจอแล้ว เจอแล้วนะครับหนึ่งอย่าง มีอีกไหม ไม่มี ไม่มี อยู่ไหนแล้วก็ อืม เหลือแค่เปลือกหอยกับ ยางลบนะครับ อืม แต่ผมเจอเครื่องวัดความดันแล้ว มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวจะหาบริเวณแถวนี้ใครเจอนะครับ เปลือกหอยนั้นมีหลายที่มาก ซึ่งถ้าเห็นได้ง่ายก็จะอยู่ประมาณแถวๆนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะไปดู อืม หอยทากเหรอ เออยู่ไหนนะ อืม อยู่ไหนนะ เจอแล้วนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เห็นไหมครับ อยู่นั่น เราจะเข้าไปเอา นี่ ได้แล้ว อันไหนที่ผมได้ผมจะเอาวางไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะ ความชันตกไว้ ผมเจอแล้ว สองอัน อ่า เหลือแค่ยางลบนะครับ อยู่ไหนวะ ยางลบอยู่ไหนนะ สถานที่นี้เป็นสถานที่รกร้างมาก อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะคะ ไม่มี อืม ยางลบนี่หายากมากเลย มามาหาสักพักเลยนะครับ ไม่เจอเลย <coughs> อืม ไหนนะ อืม หาไม่เจอนี่มันก็ไม่ใช่ เอ๊ะอยู่ไหนนะ อืม หายากมากเลยยางลบเนี่ย เออ เข้าไปซ่อนไว้ไหน ใครเห็นคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ ผมน่าจะยอมแพ้ละ ผมน่าจะต้องยอมแพ้ละ หรือว่าอยู่ในนี้ ไม่มี เริ่มแดดเลยนะครับ เออผมก็ต้องยอมแพ้นะครับ อ่า อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไอ โทรไปหาคนไอคุณอาซินนะครับ ว่าผมผมได้ยอมแพ้แล้ว นะนะครับ อ่า ไปดูกันเลยว่าเขาจะตอบกลับมาไง เออเดี๋ยว เนี่ยผมเจอแค่เนี้ย เนี่ย เจอแค่นี้ แล้วก็เปลือกหอย เออ ซึ่งอย่างลบผมหาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปถามดูตัดคลิปไปเลย